ครับพี่สาวคอยให้จังหวะคู่บ่าวสาวนะครับ
มิดเลย
มาแล้ว โอ้โห โอ้ โอ้ยโอ้ มากนะครับตอนที่คู่บ่าวสาวนะครับลอยออกไปเสร็จปุ๊บนะครับ
สองสามไป เบรกโอเคครับ เอาเบรกได้แล้ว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  ต้องอยู่ประมาณตำแหน่งเนี้ยปุ๊บมา สุดยอดขอเสียงปรบมือ
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับขอบคุณมากครับพี่สุพิชานะครับที่สองคนจะต้อง
พี่
โยนในจังหวะเดียวกันเลยนะครับ
กางแขนนะครับคู่บ่าวสาวครับเอยอ โอเคครับได้
เชือกที่พอผ่านเสากลางนะที่โยนได้เลย
เดี๋ยวดอกไม้รอเดี๋ยวหนึ่งสองโยน
จะมาจะมา
เจ้าบ่าวสาวเจ้าสาวครับ
ไม้ด้วยนะครับจังหวะแรกเลยครับจังหวะเดียวเท่านั้นเลยนะครับ
ระวัง สุดยอดครับเดี๋ยวตัวดอกไม้เดี๋ยวตัวหนึ่งสองโยน
ยอดสาวจะไม่ทันที่เจอเจ้าบ่าวหอมอีกทีนึง หนึ่งสอง
ขอเสียงปรบมือกับคุณพี่
หมายถึงอะไรเอ่ยตัวหัวใจเหรอ หนึ่งสองสาม โอเค นี่ครับเจ้าบ่าวเล็งเองเอา
เลยหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับขอให้มีความรักที่ยั่งยืนมั่นคงครับ เจ้าบ่าวคุณแม่มากครับ
หนึ่งสองสาม สุดยอดแล้วเอายาว สุดยอด
ไปเลย เจ้าบ่าวทิ้งแล้วเจ้าบ่าวทิ้งแล้ว
Action เดี๋ยวจะให้สื่อกระโดด Action